ระวังกินบีทรูทประจำคนจะทักว่าหน้าเด็ก
Wow.
เพราะบีทรูทเป็นแหล่งรวมวิตามินแร่ธาตุที่ดีต่อผิวเช่น
ผิว
ซิงค์ บีทานีน แอนโทไซยานิน ไลโคปีน เบต้าแคโรทีนวิตามินซี
วิ
และวิตามินเอ และยังมีธาตุเหล็กสูงที่จะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงดูแลเซลล์จึงทำให้เราดูอ่อนวัย
และ ดู
ผิวพรรณสดใสสีอมชมพู คนที่เป็นโลหิตจางควรทานน้ำบีทรูทเป็นประจำก็จะดีค่ะ แต่ถ้าวันไหนหาบีทรูทสดๆทานไม่ได้หรือหายาก แนะนำเป็นผงบีทรูทออร์แกนิกแบรนด์ยามิโต้และที่ต๊อบชอบคือเขาไม่มีกลิ่นดินหรือกลิ่นเหม็นเขียวเลยค่ะ หอมอ่อนๆทานง่ายมากๆ ทานวันละหนึ่งช้อนชาไม่เกินสองช้อนชาต่อวัน
มาก
ผสมในน้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำเย็นหรือเราจะดื่มอุ่นๆก็ได้แต่ไม่ร้อนนะคะ เวลาที่เราเป็นหวัดเจ็บคอเสียงแหบดื่มอุ่นๆจะทำให้คอชุ่มชื่นบำรุงเส้นเสียงได้อย่างดีค่ะ นอกจากนี้บีทรูทยังเป็นผักที่มีใยอาหารสูงมีค่า
สูง
จี ไอ ต่ำถึงปานกลาง ให้พลังงานต่ำจึงทำให้บีทขึ้นแท่นเป็นซูเปอร์ผักที่สายสุขภาพเขารู้จักกันดี
จึง
และบีทรูทยังดีกับสาวๆช่วงมีประจำเดือน หรือสตรีวัยหมดประจำเดือนด้วยค่ะ ประโยชน์ดีๆของบีทรูทยังมีอีกเยอะค่ะ ถ้าสนใจสามารถจิ้มตะกร้าสีเหลืองด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ